สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 18 พฤษภาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 4 กับ 7 40 41 43 47 49 30 31 34 35 37 39 6 4 7 2 0 7 4 7 1 3 7 5จับคู่ก็04กับ37 03กับ47 34กับ70เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับไหจับหันจับไขว้เอานะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่เด้อ ต่อไปสามัคคีวี4กับ4กับ7 6กับ9เราจับ6กับ9ให้นะ60 62 64 67 69 90 91 92 93 94 96 97เด้อ296 693 247 674จับคู่ก็4774 6996 6776นะ4กับ7มาเหมือนกันนะคะ ต่างกัน6กับ9 0กับ3เนาะก็จับคู่ลุ้นเอาเนอะลาว VIP กับเราเฉพาะกิจสามัคคีกับสามัคคีวีถ้ามันไม่สลับกันนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อช่วงนี้เราจะลงเร็วหน่อยเนาะเพราะตอนบ่ายเราต้องไปงานศพกว่าจะเสร็จก็วันอาทิตย์วันจันทร์โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์อาจจะไม่ได้ลงเด้อ